สวัสดีครับพ่อแม่น้องนะผมวันนี้นะครับกสิพาพี่น้องมาเบิงควายงามๆราคาดีๆเช่นเคยนะครับผม วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพี่ตินนะครับบ้านหนองปลาขาวนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู นะครับวันนี้พี่เพิ่นมีควายงามมาเปิดอยู่คมไม่ลูกสองคมนะครับเดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลว่าเพิ่นสิเปิดราคาไหนเนี่ย นะครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
ครับ
นะครับผมวันนี้มีคมไม่ลูกมาฝากพี่น้อง FC เนาะ
ครับ
อยู่สองคม
ครับ
นะครับผมเอาคมแรกก่อนนะครับผมเป็น ลูกตัวเมียเนาะเนี่ยเนาะ
แม่นครับลูกตัวเมีย
ลูกสาว
ได้เดือนเดียว
เพิ่งเดือนหนึ่งเนาะ
ครับ
ไอ แม่พันธุ์นี่ได้ตั้งชื่อป่ะครับนี่
อันบ่ได้ตั้งครับอันคมหนึ่งครับ
เป็นเอาเป็นคมหนึ่งเนาะ
ครับ
เป็นคมหนึ่งคมสองไปเพราะมีสองคมคมแรกนี่แม่พันธุ์นี่สูงเท่าไหร่ครับนี่
สูง136ครับ
136ลูกสาวเพิ่นเดือนหนึ่งในลูกที่
สองครับลูกที่สอง
สอง
ครับ
ท้องที่สามค่อยให้พี่น้องไปพาหน้าเนาะ
ครับ
ลูกสาวมันเป็นพ่อเลยครับเนี่ย
อันนี้เป็นอันลูกสาวของอันลูกของเบิ้มครับลูกของหลาน ลูกของลูกเบิ้ม เป็นหลานของเบิ้มพันล้าน
เป็นร้านของเบิ่มเนาะได้เดือนหนึงละ
ครับ
มาเบิ่งแม่พันธุ์ก้อนสูงที่ 136มาเขาเปิดกว้างเลยนะครับซ่อนขันซ่อนไง
ครับ
นะครับนี่ เบิ่งแข้งเบิ่งขาควายบ่มีตำหนิเนาะ
บ่มีครับบ่มี
บ่มีตำหนิหยังเบิ่งกระดานเขาเพิ่นก้อน กลมลงครับกลมลงหนึ่งนี่ครับหน้าเขาเปิดสวยนะครับผม เล็บแข้งเล็บขาตีนใหญ่ดี
ครับ
นะครับผมถุงเท้าขาวนะครับขากระไรด้านหลังเนาะ
แม่นครับ
เล็บหน่อยเบิ่งเล็บหน่อยเพิ่น เล็บหน่อยกอดเขาในเลยทั้งซีเล็บเลยนะผมลำตัวยาว นะครับแม่นี่ลำตัวยาวเลย มาเบิ้งกกหางพุ่มหางเพิ่น หางเป็นพั่วนะครับผมนมซีเต่าเนาะ
นมสีเต้า
นมซีเต่า แข้งขาเบิ้งเอาเมื่อกี้ครับโครงสร้าง ถือว่าโครงสร้างดีนะครับนี่ เพิ่นก็ให้ได้ลำตัวยาว นะครับผม ขาใหญ่ดี ลูกสาวไว้1เดือนที่ครับนี่
เดือนเดียวครับ เดือนเดียวครับ
ใจดูกมากนะครับเบิ้งเอานะครับอัตลักษณ์มีเห็นนะครับผม เนี่ยครับอัตลักษณ์ชัดเจนเลยอ่องคอ2เซน
หนา
หนาใหญ่ดีเนาะ
ครับ
นะครับผม ลูกสาวไว้1เดือนกินนมดีขนาดบ่ครับนี่
กินนมดีครับเนี่ย
เบิ้งเล็บเบิ้งหยังเพิ่นก้อนนะครับเล็บลูกสาวกับจิกดีกัน
ไปก็แม่น่ะลูกมันน่ะ
เพราะว่าพัฒนามาแล้วเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าแม่อัตลักษณ์เพิ่นกับบ่เด่นบันไดนะครับนี่แต่ว่าพอมารุ่นลูกนะครับอัตลักษณ์มาออกมาแล้ว
ลูกที่ออกทางปูนที่ได้บ่เนี่ย
ครับผมได้อ่องคอได้อัตลักษณ์มา นะครับถือว่านี่ครับการพัฒนาสายพันธุ์กันนะครับเขาก็จะเห็นการพัฒนามึงคอเพิ่น ท่ายืนท่ายังคอขานี่ มึงคอขาเพิ่นนะครับนี่เดือนหนึงแต่คอขามาดีเลย นะครับคมไม่ลูกคมนี่นะครับผมคมแรกแม่สูง136เนาะ
ครับ
ลูกสาวไว้1 เดือนนี่สิเปิดราคาเลยครับผม
87,000ครับ
87,000กับต่อรองกันได้
ครับ
นะผู้ใดว่าอยากได้ไปพัฒนาสายพันธุ์กันนะผมบอกเบอร์พี่น้องไว้นะครับ
087-854-8291ครับ
ของพี่ตินนะครับเปิดคมแรกไว้นะครับสวยๆเลยแม่ลูกลูกสาวนะครับนี่ เบิ่งลูกสาวเพิ่นนะครับผม นี่คือรุ่นลูกของเพิ่นนะครับพ่อท้องต่อไปกะพี่น้องเห็นแนวการพัฒนาแล้วก็เรียกพ่อใส่เอาเลย
ครับเรียกพอเซล
นะครับผม87,000เนาะ
ครับ
ต่อรองกันได้เดี๋ยวไปเบิ้งโคมที่ 2กัน
บ่เสียเวลาครับ
เอาครับผมมาเบิ้งนะครับโคมที่2กันนะครับเป็นโคมแม่ลูกโคมที่2เนาะ
ครับ
อันนี้ก็ลูกสาวกันป่ะ
ลูกสาวครับ
นะครับโคมที่2เนี่ยแม่พันธุ์นี่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
สูง137ครับ
137ลูกสาว
ลูกแรก
ลูกแรกเนาะ
ครับ
จักเดือนแล้วครับ
เดือนกว่าครับ
เดือนกว่าของพ่
คุ้มฝูงครับ
อคุ้มฝูง นะครับนี่เดือนกว่าของพ่อคุ้มฝูง นะครับมาเบิ้งแม่พันธุ์ก่อนนะครับผมเราก่อกับควาย งานหนองบัวห้อยเนาะ
แม่นครับ
นะครับสำหรับแม่พันธุ์ตัวนี้ มาเบิ้งหน้าตาตราของก่อน
ควายลูกแรก
ควายลูกแรกสูง137แล้ว
ครับ
นะเบิ้งแข้งเบิ้งขาเพิ่นไว้ตัวนี้เนาะ
บัวครับ
มีตำหนินะผม
เล็บใหญ่ขาใหญ่
เล็บเบิ้งเล็บอ่ะเช็คเล็บกันก่อนแข้งขาใหญ่ดี ลำตัวเพิ่นนะครับผมลำตัวยาว นะครับ กกหางนะครับผมพุ่มหางให้พี่น้องเบิ้งกันนมซีเต้า มาเบิ้งเล็บด้านหลังกันนะครับให้เช็คความละเอียดกันนะครับผม รายละเอียดให้พี่น้องเบิ้งแล้วนะครับมาเบิ้งลูกสาวกัน ใจลูกมานะครับผมลูกสาวไว้1 เดือนเนาะ
ครับ
เดือนกว่า นะครับผมลูกสาวของ อันนี้ลูกแรกเพิ่นนี่ครับนี่
ลูกแรกครับ
ครับขวานซองทางคู่หนาเลย นะครับเบิ้งแข้งเบิ้งขาเพิ่นผู้ใดที่ว่าอยากได้คมนี่ไปเลี้ยงคมที่2แม่สูง137เนาะ
ครับ
ลูกสาวไว้1 เดือนนี่สิเปิดราคาได้ครับนี่
75,000ครับ
75,000ตอนให้เขา
ได้คือเก่า
นะครับผมหรือว่าสิมาเมาไปเลยก็พิเศษให้เนาะ
ครับ
นะครับว่าจะเป็นคมแรก นะครับลูกสาวเพื่อนนะครับ87,000แต่คมที่2คมนี่นะครับผม
ครับ
75,000ต่อกันในทุกตัวเอาบอกเบอร์พี่น้องอีกรอบนึงครับผม
087-854-8291ครับ
ของพี่ตินบ้านหนองปลาขาวนะครับผมอำเภอเมืองหนองบัวลำภูเฮา
ครับ
มันนี่เปิดอยู่2คนไม่ลูกเนาะ
ครับ
มักตัวใดก็โทรมาต่อรองพูดคุยกัน อยู่ใกล้ก็มีรถส่งให้
แม่นครับ
อยู่ไกลก็หารถให้กันได้
ให้กันได้
นะครับว่าแต่โทรมาคุยกันรายละเอียดกัน
ครับ
เอามักตัวใดก็โทรมานะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายครับที่ติดตามรับชมกันนะครับผมขันมีความงามราคาดีกสิภาพี่น้องมาเบิ้งมารับชมกันเคยนะผมอย่าลืมนะครับกดติดตามไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพาเที่ยวไว้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ